มองมา เธอบอกว่าไม่
อ่ามาดูท่อนโซโล่ครับ เริ่มต้นที่สายสี่สไลด์มาถึงช่องที่เก้า ลงไปสายสามช่องที่เจ็ด อ่าแล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งแล้ว hammer on มาเก้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้าครั้ง ดีดซ้ำหนึ่งครั้งอ่าแล้วลงไป สายสามช่องที่เจ็ดอีกหนึ่งครั้ง hammer on มาเก้า อ่าแล้วขยับขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบ สองครั้ง แล้วก็สไลด์ดีดหนึ่งครั้งสไลด์มาช่องที่สอง กลับช่องที่สิบ เก้า สิบ แล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสอง ขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบสอง ต่อไปก็เป็นเสียงเดียวกัน octave มาเริ่มต้นที่สายสามช่องที่สิบหกเลยครับ ไปสายสองช่องที่สิบห้า ดีดซ้ำหนึ่งครั้งแล้ว hammer on มาสิบเจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบหกดีดสองครั้ง อ่าลงไปสายสองที่สิบห้าครั้ง ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง มา hammer on มาสิบเจ็ด อ่าขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเจ็ด ดีดสองครั้ง อ่าแล้วลงไปสายสองที่สิบห้า สายสามช่องที่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สายสองที่สิบห้า อ่าลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด อ่ามีแค่นี้ครับ